พี่น้องครับอยู่ในปอดครับแนมบ่เห็นเลยเด้อครับเด้อ แต่สำหรับคนนี่เห็นอยู่ครับนี่อยู่กลางๆปอดเลย พอเวลาจะเป็นคนยิงมา โอ้ย ตัวแรกครับพี่น้องครับอ่อนว่ามีใส่ไงครับดังปุเลยครับพี่น้องนี่เสียงมาครับนี่ดิแน่ โอ้โห ครับนี่ ไม่ฟัง อืมจะคอละ
นั่นเขาตั้งแต่มุดแน่นี่เขาก็ย่างที่กันโอ้ย
อู้มองมองเอียงนี่
ว่านี่ดอกกบช้านี่ทุกหัน นั่นเจ้าเจ้าตัว
นั่นอู้นั่นเด็กตัวใหญ่เลยเด้นั่นเห็นไหมครับพี่น้องครับน้ำน้ำออกมาแล้วครับเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำออกมาจากปอด
ตัวใหญ่ขนาดนี้
ปอดปอดตัวเขาแกเด้อโอ้เขาไปเบิ่ง
บอกไงยังได้ตัวใหญ่นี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 ่แมนนี่นี่นี่แมน
ใช่เออเออแม่แม่นแล้ว อ่าครับนี่
แมนแมน
นี่ครับนี่นี่คือมองมองนางนางกบครับนี่
ตัวใหญ่อยู่โอ้ยผีมันมานั่งอยู่ผีเข้าละ ผีมันขึ้นมานั่งอยู่ผีละ แจ้งมันทั้งผี
อุ่นสีท้ายหินกบบ่ครับนี่มันมันค่อนข้างเหลี่ยมเลยพอแล้วนั่งอยู่พุ่นครับ
ชายย่อนแจ้งอยู่บ่
ลุงคุณย่านั่งอยู่ฝั่งพี่ทางน้ำเบานั่งอยู่ตั้งหลังคน สระมันหน่อยครับ
แม่
อุ่นก็แนมบ่เห็นอยู่ เฮ้ยโมเมนต์กบเด้อ
หลายท่าแต่มัน
ตัวแรกครับเดี๋ยวประเดิมนะครับเด้อ
เอาไปอุ่นยำมากไปอุ่น
โอ้ครับพี่น้องโอ้บังโอนบังงาไหม
เดี๋ยวเลยพอยิ่งพอยิ่งพอถึง
พอรัดยิงมาจากฝั่งปุ่นครับ บังตัวใหม่นะครับเด้อ เนี่ยมันเอียงฮะ มันนิ่งมันตอนนี้อยู่ป่ะนี่
บ่ไปเลย
ไปแล้ว
ลงเลย
ปะทึก อืมปะทึกอือหือโอนหาไปเห็น กบบังงาไหมครับ ใช้เวลาพอถึงหานาทีครับขึ้นมาเลย น่าจะเป็นกบตัวเดียว มึงติครับมันขึ้นยืนสีครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพอจบเด้อ
ขึ้นยืนสีแนมบ่เห็นเลย พี่น้องครับอยู่ในปอดครับแนมบ่เห็นเลยเด้อครับเด้อ แต่สำหรับคนนี่เห็นอยู่ครับนี่อยู่กลางๆปอดเลย พอเวลาจะเป็นคนยิงมา โอ้ย
พาไปเอียด
ตัวแรกครับพี่น้องครับอ่อนว่ามีใส่ไงครับดังปุ๊เลยครับพี่น้องนี่เสียงมาครับนี่ดิแน่
ว้าย
โอ้โห ครับนี่
โอ้ย
ลูกดอกดุดแล้วครับอือหือ
ถือเต็มเหนียวเลย
ตัวอย่างไงเลยครับเด้อ
มันก็คือข่อยบางหมู่บ้านนี่แหละ
นี่แหละก่อเสียของการยิงกบไงครับแห้งมันก็ไหล
ตัวตัวยิงตัวเจ้ายิงไปบ่แม่น
นี่แหละของการขอเสียของการยิงกบไงครับ
ตัวใหญ่แห้งไหนเนี่ย
ตัวใหญ่แห้ง
ไงไงยังว่าไง
ยิงไปที่แรกบ่แม่น
เขาบอกกันวันไงหรือตัวครับเห็นวันเห็นเป็นตัวครับเด้อแต่ในกล่องเนี่ยบ่เห็นซื่อ มันมืด
เดือปอด
ตัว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 ยิงวังวังกับเบาจุกกันบ่แม่นตัวนี้
นี่แหละข้อเสียของการยิงกบใหญ่ครับพี่น้องครับแห้งมันก็ไหล แห้งปะทะลูกดอกมันสูงครับ ยัดลูกดอกได้
ไฟลูกดอกหัก ไฟลูกดอกถึงอันนี้เลย
ยิงหัวมันดิ โอ้ว่าได้เลยสิเนาะว่างั้น
เบิ่งเบิ่งจังหวะมันลงมันก็ลงซ่าๆแบบว่าคล้ายๆกับมันซื่อเลยนะ คิดว่ามันอันนี้เลย
ผ่านเลยครับจังหวะนี้
ที่แรกมันยืดออกเลยเด้ แต่ยิ่งถือแล้วมันยืดออกนี่
จังหวะนี้ดดเลยครับอันนี้เขาได้นั่งอีกเป็นชั่วโมงเลยค่ะถือถือบาดเจ็บแนวนี้ อีกดดเลยครับ แต่ตัวใหญ่ด้วยครับเด้อ สาดหน่อยไปแต่ใดจ้ะวะ
เหนียว ไฟลูกดอกก็พอเบี้ยวเลย
เราลุ้นมันครับเอาอย่างไรอีก
หัวมัน
เอาละครับกบขึ้นตั้งพุ่นนะครับเด้อบองว่าจะได้ เป็นโตด้วยกันบ่ครับมันก็จะใหญ่ใหญ่ใหญ่พิเศษเลยครับ อยู่ในมุมมุมมองมองไม้ใหญ่สีลงครับ โอ้บองว่าแน่มีเป็นตัวกบบ่ ยิงแบบระยะเผาขนเลยครับ โอ้เผาเด้อโอ้โหครับตัวนั้นอีครับตัวใหญ่นะครับเด้อ เดี๋ยวเอาเป็นตัวโตเลยครับ หมูไปใส่นะครับเด้อลูกดอก อ่ะพี่น้องครับตอนนี้กบผ้าลูกดอกลงไปไต่น้ำครับบงว่าไปถึงไซแล้ว
มันแห่งขางยิ่ง
อ่อนว่าน่าจะเป็นตัวด้วยกันกับตัวในปอดนี่ครับอ่อนว่ามันมันใส่ด้วยกันเลยตัวใหญ่เลยนะครับเด้อเดี๋ยวแต่เบิ้งแผลก็ได้ก็จับขึ้นมาได้ก็เบิ้งเป็นสองแผลพอ ตอนนี้หายไปแล้วครับเดี๋ยวมันขึ้นมาเดี๋ยวโอนไทยเบิ้งครับว่าจะขึ้นเร็วบ่
บิดยิ่งกับบิดยิ่ง
แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับสงสัยที่เขายิงตัวแรกเมื่อกี้มันก็ขึ้นนะครับเด้อแต่บ่ได้ยิงครับ
เดี๋ยวมันบิดข้างทางนี่มัน
ผมสงสัยว่าเป็นกบสองตัว
มันเขาจุด
เดี๋ยวระวังล่อตีลูกดอกขึ้นก็นั่งถ่าตัวนี้บ้านนำก็ได้ครับรอไปพร้อมกัน เดี๋ยวเดี๋ยวลุ้นกันต่อครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์นะครับเด้อเป็นกำลังใจครับตอนนี้เขายิงถือตัวใหญ่ไปแล้ว เอาพี่น้องครับนี่ขึ้นอยู่กลางๆนี่ครับ
เอาซ้ำสองดอก
เดี๋ยวเสซ้ำเลย เรียบร้อยครับสองดอกชั่วแล้ววันนี้
ใส่
เดี๋ยวมาเอาเลยครับเอาเป็นตัวโตไปก่อน
สองดอกแล้วแม่
โอ้ยใส่มันนะ โอ้กบเถ่าตัวนี่
คิดเบื้องตีขนาดสองดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน รอก่อนรอก่อนยังนิ่งอยู่ นี่ครับนี่ลูกดอกอยู่ขาวๆอยู่นี่
เบิ่งแต่ขันแม่นขันแม่นว่ามันมันมันถือ
ใหญ่ๆเด้อ ตุ๊ดตรงนั้น
กบตัวนี้ใหญ่
อุ่น กันเลยข้างหาใหม่ อาจารย์เอาตกสาเลยครับ ขณะติดงานใหม่งานนี้ซอยชีวิตไป ตกเป็นคนหนึ่งกล่อง มากับน้ำรุ่นมาลุ่นใส่กันครับ ยิงซ้ำไว้สองดอกเลยครับมันขบมันใหญ่เด้อเด้อ
บ่สั่นบ่ได้ เลิกน้ำก็เลิก
ขอกำเอวมันเลย จัดตนาตนั้นเลยอ่ะสู้เป็นงามๆโอ้ดำเยี่ยมครับ
เอ อ
เสียวใหญ่ซ้ำใด
นี่ สุดยอดแห่งคมใหญ่
มันเบิ่งแก้วมันเบิ่ง
เออเสียวใหญ่ซ้ำใด
เบิ่งแก้วมันเบิ่ง
ถึกนี่บางหันบางลูกแรกถึกนี่เห็นว่านี่
โอ้นี่ขาแก้ม
เขาแก้ม
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียว
ใหญ่แห้ง ใหญ่แห้ง ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง
ใหญ่สุดยอด
เราไม่ไม่สู้ตัวนึง ใหญ่แห้งครับ
นี่
โอ้ใหญ่แห้งใหญ่แห้ง
มันคือห้องแอบ
มันก็บอกว่ากบ
ห้อง ห้องห้องคือกบ
โอ้ครับดำเมี่ยมเลยครับตัวใหญ่เลยครับ
เย้
แม่มันนี่ละว่ายิงถือ
เออ
บนนี่แล้วอ่ะ
เงียงนี่มันถือเงียงมันนี่นี่
คือแก้มอืม อืม
ถือแก้มเงียงมัน
ว่าน่ายิ่งถึงบนนี่แหละมันหลุดออก
เออ อย่างไงเลยครับ
อย่างไงเลยว่าโอ้ย
โถฝ่ามือเลย
ตัวพอมือเลย
นี่ครับพี่น้องครับสาทีสองครับดีเดอร์เนี่ยไปเห็นขาวๆนี่ครับ อันนี้ค่อนข้างใหญ่เลยว่าสามคนก็เอาไปอยู่
น่ามันยิงสาหนีไปไม่จะรุ่นดี
บ่โอ้
เกือบถึงเกือบถึงสิบตกตอนนี้มัน
มันแนม
อันนี้คือกบ
ลดแล้ว
กบดง
มันแนมเบิ่งซอยกันมันแห่งแต่สาย
นะครับพอรัดว่าเหมือนกบสิขึ้นครับตอนนี้กำลังเลื่อนผู้ นี่อยู่ในเพิ่นว่าอยู่ใน อยู่ในงาอยู่ค่านอนๆนี่ครับนี่ แต่อุ่นบ่เห็นน้ำเลยครับ ถือบ่โอ้ถือแล้ว
ถืออยู่แห่งไม่ไม่อยู่ข้ากับของ
ค่าแล้วพอต้องลงเลยติดใบยูค่าครับ ติดใบใหม่อ่อนว่า เดี๋ยวก็ได้งานเขา เนี่ยลงไปสั่นบ่
โอ้ยลงถึงสุดตัว
อย่าอย่าจะพึ่งมืน นี่
โอ้ย
อ่าสากมาเลย เกิดตกสาเนาะ
เอาเป็นไรวะ
มันอันนี้
ให้กบ
อยู่หันละดินอยู่หนึ่งหัน
ไอ้เห็นตัวกบบ่เห็นแต่ลูกผู้
โอ้ยบ่แม่นไปแล้วบ่
เห็นแต่ลูกผู้เด่น
ไปแล้วกบน่ะ
ไปแล้วเนี่ย
น่าเอาอีกละ
โอ้ เสียของเลยเนาะ
เสียดายเลย
เอานี่นี่ไม่ใหญ่นี่เอาเคลียร์ตบ
อ่ะ
ตบเบิ้ง
เห็นแต่ลูกดอกครับเสียบอยู่ในมันน่ะ
นี่ตีคันยิ่งถือแล้วมันค่ามันลูกผูไปนำบ่ได้มันก็แนวนี่
ดินดองดองอยู่ตัวเจ้าเจ้าอันนี้ยุ่งยุ่ง
ลูกดอกไป ลูกดอกไปบ่ได้ครับลูก
น่ะ
น่ะไปแล้ว
ไปอยู่ไปอยู่โอ้ยอยู่ยังว่า
มันสิมีหยัง อุ้ยยัง
ฮะ
ยัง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 
เอ้ย
แต่ยังว่าอยู่
ใครเนี่ย
หัวกัน
ยังยังยังพอลุง
เดี๋ยวมันหิ่งเนาะวันนี้ครับไงของขาวเป็นแว่นแล้ว
พอลุงคันคันคันมันวี่บัดนี้
เอาว่าต้องห่วงมันอยู่ละ
บ่นี่น่าย่านงานที่กองมานี่ดอกวี่
โอ้ฮะ กลับมาแล้วครับมาแล้ว
หับหับช่วงต่อพอลุงเอาไม่เอาไม่ก่อต่อ
เออเดี๋ยว ซาซามันนุ่งไม่เรื่อยนุ่งไม่เรื่อย
ลงมา
ก่อก่อซอยต่อเนี่ย
เออมาแล้วมาแล้วนุ่งไม่เรื่อย
โอ้ยบ่แม่นตัวนี้เด้อ
ยันยันมันดีด
อันนี้โตอันนี้โตลงอยู่หุ่น
บ่ เอาแม่นบ่แม่นก็เอาก่อน
ถือขาโตมันบ่ได้รุดเอาดอก
จับพอจับงานน้อยๆจับงานน้อยๆก่อนยันงานดีดอก อย่างงานทุกค่ะ
โอ้เรียบร้อยครับ
โอ้ยจะดึงแห้ง
เออเรียบร้อยแล้ว
ข่อยแนมเห็นแล้วมันบ่เป็นหยังดอกถือกระตุก
เนาะ
เออ
อือ
อ่า
ไอ
นี่
ลงสู้มาเบิ่งนี่
โอ้บ่แม่นตัวนั้น
บ่แม่นตัวเป็ดลงทีหลัง
โอ้ก็ว่าตัวหน่อยสำคัญนี่แหละ
บ่บ่
บ่บ่
โอ้ยยังบอกว่าตัวหน่อยเนาะ
นี่
ฮะ
ตัวนั้นตัวนี้
ตัวนั้นกบใหญ่
จัก
อันนี้ตัวลงอยู่นี่นี่
ไอ้ตัวนี้ก็เด้อ
เออ
อันนี้อันนี้อันนี้เขียดไอ้กบกบหน่อยแต่หัวปี
สมพ่อวันนี้ขึ้นมาบ่หูหัวหูกด
เออ
ว่า
อ่าพี่น้องครับระยะเป็นระยะที่แบบ
ถือครับตรงหัวพอดี
ระยะยิ่งได้ครับ
มันบ่แม่นนี่ว่า
คนละโตคนละโต
ยืนภูไปก็ถึงละ
โอ้ตัวตัวลงอยู่นี่ตัวนี้
ตัวนั้นตัวใหญ่เด้ ใหญ่ตัวนี้อยู่
อ๋อแต่มันใหญ่ พี่น้องครับขี่รถมาเห็นกบเลยครับเด้อลอยอ่องล่องอ่องล่องอยู่นะ
กลางสาเลย
อยู่กลางสระนั่นนะครับพี่น้องเห็นเนาะขาวๆของป้าบอลนั่น นะครับ เอาดีๆเด้บ่ได้นั่งทายยากเด้นั่น
เอาเลย
โอ้น่านไปเลย แน่พี่โดดต้องหันตัวนึงครับนี่
ปุ่นอีกเด้อ
อ่าเห็นไหมครับเนี่ย
หลายโจ้หลายโจ้เด้อ
บ่ เป็นสามครับ โอ้กันยิ่งถือเนี่ยบ่ได้นั่งยากเลยบ่ได้รอยากเลย นะครับดังมีปลาหกนั่นอยู่พูดอีกหมองนึง
เขาไปพุ่นละ เขาไปเย้าข้างในตามพุ่นละมามาบาโจกมา
นี่ครับอยู่นี่นะครับเด้อหมองนึง
เดี๋ยวเขาไปพุ่นเอง เขาไปพุ่นบ่
คนบ่ทันได้มาไล่เด้อครับโดดลงโดดลงเลย
สามตู้
ตอนนี้ขี่รถมาครับเห็นแต่มันลอยอ่องล่องอ่องล่องอยู่ มันจะได้กินฟรี
ลงก่อนแล้วคนมากวนมัน
นั่นเห็นไหมครับตัวหน่อยหนึ่งครับเห็นมัน <laughs> นั่นนั่นอีกแล้วเห็นไหมนั่นเป็น
เบิ่งห้อยคนยาง
เป็นหาโต้แล้วครับ นะครับเป็นหาโต้นะครับด้วยตอนนี้
มีอะไรมาหมองนี่แน่ผม
นั่นน่ะเป็นเพี้ยนออกเป็นเอียงป้าวะ ใส่เวลาสามนาทีครับทอเด้อตะบึงเด้อ นี่ครับอยู่ข้างกลางจอนะครับลอยอ่องล่องอ่องล่องอยู่ ตอนนี้พอเวลาจะเป็นคนยิงครับเตรียมผูกเรียบร้อยแล้ว อีกคือหางยิงเดียยิงเท่าไหร่ มีการยิงเผื่อบางอย่างแห้งเลย เป็นดันลูกดอกกันครับ มันเป็นกบ กบมันใส่กลางๆเออมันก็เลยขึ้นเร็วเนี่ย จังหวะที่สองครับ โอ้ว่าจะถึง
นี่ตัวหนึ่งเท่า
ฮะโอ้ยโอ้ยตัวนี้ขึ้นแล้วปรุงเดี๋ยวปรุง ปรุงปรุงเตรียมเลยเดี๋ยวปรุงเป็นนึงเด้อ นี่ครับเป็นบอดำๆนี่ครับลอยอ่องล่องอยู่ กบใส่นี่จะขึ้นเร็วเนี่ย อู้อุ่นว่าจะถือกันเนี่ย
ไปโก้กันเหลียก็มาถึงเนาะ
โอ้โหครับสองตัวแล้วครับเด้อ
ขึ้นต้นนาคุณบัดนี้
ฮะ
นี่ขึ้นต้นนา
ให้ขึ้นหรือเปล่า ให้
นี่ทั้งหน้าทั้งกลางกลาง
โอ้ยนั่น
โอ้เออเห็นละ
ถือถือ
นะครับพี่น้องครับเห็นบ่กลางๆนะ ขึ้นสามตัวเลยครับขึ้นพร้อมกันเนื่องจากกบมันไหล
นะ
แน่นครับถึงแล้วโอ้
ช็อกแล้ว
นะครับถึงแล้วถึงยังมันขึ้นลอยอย่างสั่นพอซ้ำอีก แล้วก็บ่ได้ มันขึ้นลอยขึ้นแนวนั้น
อ๋อหอมขึ้นเบิ้ง
ครับถือนะครับนะเห็นบ่นั่นติดลูกดอกอยู่ติดลูกดอกอยู่นั่นเอ้า
เอาเอา
เรื่องระยะเพิ่นครับ เนี่ยเพิ่นว่าดีครับอยู่กลางจอครับลองลองอยู่นี่ สาๆเด้อ เออเพิ่นว่าเนี่ยเพิ่นว่า
อันตัวหัวอุ่นนี่ลงหันมา ลงชุดแรก
โอ้โหระยะนี้บ่พลาดครับ
ฝีมือ
เป็น <laughs> ระยะเป่าหน ตอนนี้ติดลูกดอกไว้สองครับกบขึ้นพร้อมๆกันเลย
ฝีมือขนาดเนาะ
ได้ยิงแบบไกลๆเลยครับแน่มึงได้เริ่มถือหมองใด บ่ว่าถือจุดใดเด้นี่
ผมหนังวันมันไหนจะติดขา
นาทีแน่มึงกับมันบ่เป็นตะอยู่กับซ้ำเลย
มันคือสิถือขาแค่นี้
อยู่หม่องใดหาพระลุงสิ
มาเด้อนี่นี่ไปผู้นี่ใกล้ๆนี่เห็นออกไปแล้ว
โอ้มันสะท้อนเนี่ยเราเนี่ยบ่เห็นเลยนี่
มันแสงสะท้อนเห็นบ่นี่นะ
พอวิรัตเห็นนะครับเด้อว่าขึ้นอยู่นั่นเมืองป้ายภูของเพิ่นนะครับ โอ้เห็นละ
เอา ปอก
เรียบร้อยครับ
ไปแล้ว
พาลูกดอกไปแล้ว มีแต่โต้แบบระยะแบบไกลๆด้วยครับเด้อ
อ๋อไปมันถือ
เรียบร้อยกันถือจังซี่อยู่อยู่
ถือจังซี่มันต้อง
เออมันบ่คือถือขาบางหั่น
บ่ถือจำนี่ก็ขายหนังท่านผู้ชมไปเลย
มันบ่ถือนี่ขายหน้าแห้ง เอาไปผู้จียิงเลย บางทีมันไก่ละมันมันสั่นเลยครับ
มันมันบ่สม
ฮะ ไอ้ลูกมันย่านยิงตัวเก่าตัวเก่าเพิ่นเลย
บ่ถือกี่เศร้าเบิ่ง
นี่ครับเด้อนี่ครับสีดำที่อยู่กลางจอนี่ครับ
เดี๋ยวสิยิงเอาหัวอันที่นี่กันบ่ถือ
แต่มันแม่น บ่ถือ ยัน ขึ้นมังเก่าเด๊ะๆเลย อันนี้คือมังเก่าเลยขึ้นในห้อยหญ้าก่อนเดียวเลย น้ำมันตื่นมันก็ขึ้นได้มังเก่าแม่นแท้
ยังเป็น
นี่อันนี้ก็ขึ้นมังเก่านะครับเด้อขึ้นมังเก่าเด๊ะๆเลยตัวนี้ครับ ขึ้นได้ยิงเป็นครั้งที่สองครับสำหรับกบตัวนี้ ยืนยิงขนาดนี้เลยวะ วันนั้นมันเป็นกบ
อ่าแม่นที่ใด
ขึ้นมาในลูกดอกขาวๆ ผมมีคนสังเกตว่าเตือครับขึ้นต้องได้ดอก เรียบร้อยครับ มาตะลุดวะ อ่าเดี๋ยวเติมครับเป็นซีครับเดี๋ยวสะสม สู้เบิ่งมันหน่อยปันใด โอ้พาลูกดอกออกมาแล้วบ่ได้ซ้ำ ลอยออกมาแล้วบ่ได้ซ้ำ ลอยออกมาแล้ว บ่ยอมก็ฟังเลยเอ้า ตัวนี้ก็สิรุดครับตัวนี้ แต่ก็ดีนจด
โอ้ยไปเอา ปลาเด่นก็ว่าอัน
ไปหาปลาเนาะกู
ไม่ได้ยิงเลยนะเขา
ตัวสำคัญบ่ ทำเอลโซนมึงมามึง โอ้บ่หน่อยเด้อเนาะ ว่าแต่มันยังอยู่ให้ยิ่งอยู่เนาะเขาไปขนาดนั้นนะ
โอ้มันลูกมัน
แล้วก็ต้นหนึงครับนี่
ลูกมัน
ลอยติดอยู่นี่ นั่น หวาดเสียวแห่งพอต้นนี้ยิ่งถือขา นั่นโผล่มันโผล่มาแนมคนเหรอไปโผล่มาแนมบ่ได้ยิงบ่ได้เคลียร์ดอก น้อยเดียวหนึงสิถึงละ
เส้นคู่เจ้าของหมดทั้งจ่าสามทั้งสี่ดอก
บ่ได้เลย พอเวลาเอาขึ้นแล้วตัวหนึงครับตัวนี้มันลอยก็มาหาลุงกัญญาครับตัวนี้
นั่นนั่น
ไปแล้ว
โอ้ มันฉันเอาบ่ฉันโอ้ยขี้แตก
เดี๋ยวค่อยๆต่อเข้ามา ตัวงามโดตัวงามเด้อ
เออตัวงามอยู่เด้อนี่
อืมตัวงามเด้
หลังบางแห้งมันสิ
บอสติดเลิกเลย
ติดเลิก
อ่า
มันกับเอลมาโซ่เนี่ย นี่ครับ
เนี่ยละรุ่นรุ่นเดียวกัน
อ่า
อยู่ด้วยกันเลย
ละ
เดินเดียวกันเลย
นั่นที
บ่รู้
อ่า นี่ครับ ทางพอเวลา นี่กบใส่นี่
อืม
นี่
เออ
ใส่รวมกันเบิ่ง
เต็มกำมือ
<laughs> กบ สาเดียวกับใส่เดียวเลยครับ
อืม
ปันว่ากบแม่เดียวเลย
ไอ้โตทั้งในพอลุง
อันนี้ของลุงอีกตัวหนึ่งเป็นลูกดอกกัน โอเคครับพี่น้องครับคงสีเทพอที่เพียงเท่านี้นะครับเนาะเวลาครับ บ่ายสามโมงครับเราออกมาตั้งแต่เที่ยง แต่เวลาไปสามชั่วโมงครับ ในการหากบมันนี่
โอ้โหไว้งัดกระปูเด็ด
เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานทั้งเบิดครับพี่น้องครับ แล้วก็ลงลงกัน
เอ้ยจะมัน พอจ้าบ่ได้จับตัวใหญ่ยิ่งบ่ถือได้จับตัวใหญ่เนาะ
น่าจะได้ประมาณ <laughs> โว้ย อ๋อตามอีก
เออคือกบแม่น หลายตัวอยู่กัน
คนละเรื่องละเล่าเลยกับตัวที่เขายิงสาตุตาย <laughs> นั่นไอ้นอ
สี่ สี่หาโต้ม้วนนั่นบ่แม่นสิ
มันสำขานี่นึงสำขา
ซ้ำขาปัวผู้ขางเดียว
เออ สำขากบตัวนั้น
เออ
สี่หาโต้บ่แม่นสิบ่ทอตัวเดียว
บ่หรือ
คนละเรื่องละเล่าใช่ไหม
คนละเรียงกันเลยเห็นเนี่ยตัวก็ใหญ่ดอกเว้ย
ตัวนี้ต่อของ ใหญ่อยู่
หมอก็พ่อแก้วอยู่ดอกเว้ย
ต่อเครื่องสอง
ซ้ำ ซ้ำข่อย
จากโต้ต้องเบิดจากโต้ได้หาเลยนี่
หาหาหาตัวนี้จะหา
เท่านี้บ่
เออได้หาโต้
หาหาหกตัวทั้งปุ่น
เพราะเพราะว่าอยู่ในนี่มัน
หก
ตัวนี้หา
หกโต้
นะครับกบปีนี้ครับนี่เออ
อุตส่าห์ไปยิงสายแต่ไกล เออ
ก็งามอยู่ดอกครับ
นี่ครับเต็มไม้เต็มมือเลยนะครับเด้อ
เต็มไม้เต็มมืออยู่
นี่
อันนี้มันสำขายังวะ
กระเปียบอ่ะอันนี้ซ้ำซ้ำต้นหนึ่งคือกันแต่สี่ต้นนี่เอา
เอาพี่น้องครับประมาณนี้ครับพี่น้องครับได้ทั้งเบิร์ดหกโต้นะครับนอกจากเวลาสามชั่วโมงครับโดยประมาณเด้สามชั่วโมงโดยประมาณ
ตัวมันสม
ตัวนี้เป็นเป็นรุ่นเถาเลยครับมัน
ได้กบ
อันนี้
เออ
เก่า
มันกบตั้งแต่
มันเป็นกบเตา
ได้กบเก่าตัวหนึ่ง
อืมเถาแห้งครับตัวนี้
เอา
ได้ยิงหลายตัวอยู่มันแห่งยิงบ่ถึก
ยิงบ่ถือเลยย่อมย่อมมือนี่ย่อมย่อมพี่
เอา
อันนี้ละขาดซ้อมด้นมันสิดี
น้องเอ้ย สอมโดนมันมันเดี้ยนกลัวเด้ว่าท่านนี่ยิงพ่อเทียเลย
ตอนนี้ เขาก็ต้องเริ่มเกี่ยวเขานะครับเด้อถ้าเกี่ยวเขาแล้วปุ๊บกบมันก็ออกจากไหนาครับมันก็มันก็กลับไปไหนาบ่ได้มันก็ต้องเข้าสระทั้งป่าทั้งทั้งกบมันละ
เขาสาคือเก่า
เออสัตว์น้ำก็เริ่มเข้าสระต่อไปก็สิเป็นฤดูกาลล่ากบแบบเต็มที่เลย
ที่นี่ก็ ล่า ล่ากบแล้วแล้วก็สิล่าสาสูบสาล่ะที่นี่
โอเคครับพี่น้องครับคงสิมลาพี่น้องที่เพียงเท่านี้นะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจครับเดี๋ยวเราลุ้นเบิ่งคลิปหน้าอาจจะไปหากินอีกอย่างเราตามเบิ่งสำหรับวันนี้คงลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ